ตอนนี้หลานล่ากำลังจะบอกว่านี่คือของรัก ณัฐธิดาฟาร์มควายงามอุทัยธานีเป็นลูกของทองภูพานแล้วก็กับแม่อะไรนะครับ
แม่ดาวประกายครับพี่
แม่ดาวประกายนี่สูงเท่าไหร่
แม่ดาวประกายนี่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับพี่
เขานี่อายุเท่าไหร่นะ
สองปีสี่เดือนครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ท้ายร้อยหกสิบเอ็ดหกสิบสองครับพี่
อยู่ในเซตที่เรามีการทำคอนเทนต์นะ ให้ทุกคนได้เห็นเขาโตที่สุดในรุ่นงงในงงแล้วทองภูพานนี่เป็นลูกของอทองตินโต ถือว่าเป็นควายตัวหนึ่งที่ทุกคนถ้าวงการควายก็จะมีผู้ใหญ่หลายๆคนรู้แต่ละล่าเนี่ย ก็อยากจะนำเสนออยู่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะ อยากจะไปเห็นทองภูพานสักครั้งหนึ่งแต่ต้องบอกว่านี่คือทีเด็ดของพันธุกรรมที่เป็นหลานของทองตีนโตอีกทีหนึ่งแล้วก็น้ำหนักตอนนี้พอรู้เลยไหมว่าน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่แน่ใจนะพี่ยังไม่เคยชั่งกันเลยครับ
ใช่ไหมครับน้องอะไรนะครับ
น้องมุกดาครับพี่
น้องมุกดานี่คือควายดีอยู่ที่อาณัฐธิดาฟาร์มควายงามอยู่ที่อุทัยธานีนี่คืออีกหนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่าเป็นทีเด็ดของคำว่าการพัฒนาควายไทยนี่คือมันไม่ใช่แบบว่าใหญ่ในระดับ ถิ่นในระดับจังหวัดนะครับนี่คือใหญ่ในระดับประเทศเลยในเจนอายุเท่าไหร่นะยี่สิบสี่เดือน
เอ้ย
ถึงไหม
ยี่แปดครับ
ยี่สิบแปดเดือนก็ประมาณว่าสองปีกับอีกสี่เดือนครับนี่แหละความน่ารักที่หลานลาได้เห็น ในเรื่องของเนี่ยเห็นไหม พี่เจน่ะแกเลี้ยงควายดีนะแกมีพี่เลี้ยงดี พี่คนจูงควายพี่อะไรนะ
โอ๊ตครับ
ฮะ
ชื่อโอ๊ตครับ
พี่โอ๊ต เห็นไหม ทุกคนครับแข้งขาเนี่ยเห็นไหมสรีระหน้าตาหน้าเขาชอบมากนี่แหละน้ำหนักแล้วล่ะว่าตอนนี้นะ ไม่ได้โกหกมีแน่ๆเก้าร้อยบวกแน่นอนเนี่ยเจ้าของเดี๋ยวขอถามคนหลังไมค์ก่อนเป็นยังไงครับลำหลักล่าสุดที่มีการชั่งครับ ไม่เคยชั่งคิดว่าน่าจะมีเก้าร้อยเนาะ ยังไงก็มีเนาะ มีเก้าร้อยบวกลบอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าหลานๆจะเป็นการฟิกฟิกเกินไปเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเก้าร้อยมีแน่นอนแล้วบวกลบอยู่แถวๆนี้แหละแน่นอน ค่าตัวที่มาเยอะไหมพี่
มาตั้งแต่เด็กสองล้านครับ
ค่าตัวสองกิโลทุกคน พ่อจ๋าแม่จ๋านี่คือ the best แล้วนะในใจที่หลานๆชอบวันนี้ก็นี่ครับเราอยู่ที่สนามร้อยเอ็ดเราก็ได้เขาประกวดเมื่อกี้นี่เป็นคนนี่ครับพี่เลี้ยงคนจูงควายครับมันมาเลยได้รางวัลเท่าไหร่
เอ้ย ต้องไปตัว
ติดหนึ่งในเท่าไหร่
หนึ่งในห้าครับ
ติดหนึ่งในห้าทรงเนี้ยเป็นทรงที่เป็นในรูปแบบของควายยักษ์เป็นโครงสร้างที่มาใหญ่ อนาคตเคยถามพี่เจไหมที่ว่าเป็นเจ้าของฟาร์มนี้ว่าอยากจะใส่พ่อพันธุ์ตัวไหน
ยังไม่เคยถามนะครับพี่
เจ้าของฟาร์มอยู่ข้างหลังไม่ได้เข้ากล้อง เจ้าของฟาร์มอยากจะใส่พ่อพันธุ์ตัวไหนครับ ยังไม่มียังไม่ plan ยังเล็กอยู่เดี๋ยวแน่ใจครับเร็วๆนี้เราจะบุกเลยถึงฟาร์มเลยณัฐธิดาฟาร์มจะเป็นยังไงก็ถือว่านั่นคือคลังแสงนะตัวใหญ่ตัวดีตัวราคาเป็นกิโลกิโลอยู่นั่นเลยใช่ไหม <laughs> นี่แหละครับความสวยงามแล้วก็น้องเป็นไงบ้างครับอยู่ที่ฟาร์มจะมีอย่างนี้กี่ตัว อย่างน้องเนี่ยอย่างนางตัวเนี้ย
อย่างเวทมุกดา
ใช่เมฆมุดาเนี่ย
มันกี่คนนะ
กี่ตัว
เดี๋ยวนะพี่
อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะ
เวทประมาณนี้เหรอพี่
อ่ามีไหม
ไม่มีนะพี่
มองหน้ากล้องมองหน้ากล้องเร็วๆ มีไหม
ไม่แน่ใจนะครับพี่
ไม่แน่ใจแต่นี่คือหลักๆเลยนะ
ครับผม ครับผม
วันนี้เรามากี่ตัว
เอามาตัวเดียวครับพี่
เอามาตัวเดียวฝากเบอร์โทรด้วยที่ฟาร์มณัฐธิดาฟาร์มเบอร์โทร
อุ้ยนั่นไปใหญ่เบอร์โทร
ฮะ
ลืมเบอร์โทร
ลืมเบอร์โทร <laughs> มีเบอร์โทรไหมครับคนข้างหลังมีเบอร์โทรให้ไหม ศูนย์เก้าหก หนึ่งหกเก้า โทรหาได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าชั่วโมงเลย <laughs> ถึงขนาดนั้น เอาเอาประมาณว่าสิบสองชั่วโมงครับอ่าตอนเช้าอ่าถ้าโทรหา ถามไถ่ได้เลยแล้วก็อยากจะไปเข้าเยี่ยมชมที่ฟาร์มล่าสุดแล้วล่าไปถ่ายณัฐธิดาฟาร์มจะมีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง เป็นลูกของใครเอ่ย เห็นว่าเปิดทับให้พี่พี่น้องเกษตรกรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ใช่ไหมตอนนี้ประจำการอยู่ที่ไหนเอ่ย มุกดาหารทุกคนครับเดี๋ยวโทรหาเจ้าของเลยทุกอย่างหลังบ้านรู้หมด <laughs> แต่วันนี้ก็นี่แหละครับอัปเดตให้ฟังเพิ่งสดๆร้อนๆติดหนึ่งในห้าทุกคนครับ ควายยักษ์ แนวหน้าของเมืองไทยนี่คือในรุ่น ยี่สิบแปดเดือน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเดือนครับในรอบควายสี่เดือนเนี่ยตัวนี้ใหญ่ที่สุดละ ครับแต่ว่าในเรื่องของความ smooth เนื้อตัวอันนั้น ค่อยไปเก็บเอาตอนที่เขามีอายุมากกว่านี้แต่ด้วยในเรื่องของสรีระความสูงความยาวหน้าตาความสูงความสวย <laughs> ว้ายลิ้นพัน <laughs> ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับที่รู้สึกว่าดีงามมีเสน่ห์มากแล้วก็ขนยังเด็กๆอยู่เลยนี่แหละครับฝากด้วยหนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ฝากฝากพี่เลี้ยงขอเบอร์โทรจีบสาวหน่อย มีไหม
ไม่มีพี่
ไม่มี <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ พี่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 อะไรนะ
พี่โอ๊ตครับ
ฮะ
โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบาย แต่สวยนะสวยสวยสวยในรอบการเดินทางกี่เดือนแล้วที่ยังไม่ได้ออกสนามเนี่ย
หยุดไปหลายเดือนอยู่นะครับพี่
อ่าหลายเดือนอยู่ฝากติดตามครับถ้ามีที่สนามไหนหลานหลาจะให้ณัฐธิดาฟาร์มนี่แหละ support หลานหลาเด้อจะพาเดินทางให้ทุกคนได้เห็นในเรื่องของพัฒนาการอ่าการเจริญเติบโตแล้วก็ อ่าวัยในเรื่องของความสูงเนื้อเนื้อตัวทั้งหมดแล้วเป็นยังไงฝากติดตามครับคลิปหน้าคลิปเต็มณัฐธิดาฟาร์ม ดูกันต่อยาวๆ <laughs> ไม่มีเรื่องจะพูดเจ้าของควายก็พูดไม่ได้ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย